เล่นกับของเล่นสนุกจัง โอ้หนูคิดว่าหนูหิวแล้ว เอาล่ะดูเหมือนว่ามีคนต้องการให้เชฟช่วย ฉันเอาด้วย ใครกำลังร้องไห้นะ ฉันต้องรีบไปช่วยน้องสาวของฉันแล้ว ทอมมี่พร้อมช่วยเสมอ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวย่าจะทำอาหารให้ทุกคนกิน ย่ากำลังรีบไปแล้ว หนูหิว หนูต้องการอาหารฮ่าฮ่าน่าสงสาร งั้นต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจแน่นอน หนูอยากกินโดนัท ทำโดนัทให้หนูหน่อย ง่ายมาก
Okay.
ได้ได้แน่นอน เลือกได้ดี เออ แต่พวกเขาเริ่มทำกันแล้วเหรอ ก็แป้งเราพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาตัดแป้งเป็นรูปโดนัท สามชิ้นนี่สิ ใช่เลย ถึงเวลาอุ่นน้ำมัน สิ่งที่สำคัญต้องเปิดไฟในอุณหภูมิที่ถูกต้อง จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปเลย
Oh, come on!
เออ ง่ายจะตายไปเฮ้ยทอม อย่าทำให้ย่าหัวใจวายตายสิ ใจเย็นๆนะคุณย่า ทุกอย่างเรียบร้อยดี
Oops.
แล้วจะทำอะไรต่อนะ น้ำมัน ใช่ ฉันว่าประมาณนี้แหละน่าจะพอแล้ว ตอนนี้ก็รอให้น้ำมันร้อน อะไรกัน ทุกคนเริ่มทอดแล้วเหรอ โอเค งั้นฉันจะทอดเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นี่มันฝันร้ายชัดๆ น้ำมันร้อนๆกำลังกระเด็น
Oh, man!
ทอม ทำไมเธอถึงใส่น้ำมันเยอะขนาดนั้นล่ะ ใช่จริงเลย โอ้ ฉันต้องช่วยชีวิตโดนัทของฉันก่อน สยองสุดๆ ดูเหมือนมีข้อผิดพลาด โดนัทของฉันพังหมดเลย ไม่ นี่มันคือความล้มเหลว โอ้ ไม่ต้องห่วงนั่นหลาน ช่างเถอะ โดนัทของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ฉันจะตกแต่งมันก่อน ตัดมันแบบนี้ ใช่เลย เพิ่มความสวยงามลงไป เพราะหน้าตาคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อืม ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ เลิศสุดๆ ใช่ใช่ออกมาดูดีเลย แต่โดนัทของย่ายังดีกว่าแม้จะไม่ได้ตกแต่ง น่ากินมาก ทุกคนทำได้ดีมาก ส่วนฉัน ฉันนึกอะไรออกแล้ว ชีส เปลี่ยนเป็นชีสแล้ว จากนั้นก็เทลงไปในแป้นพิมพ์โดนัท สำหรับการตกแต่ง ฉันใช้ขนมสุดโปรดชีโตส ทุบด้วยค้อนสักหน่อย นี่เขารู้หรือเปล่าว่าโดนัทคืออะไร เยี่ยม ฉันใช้มันแทนเกล็ดขนมปัง อืม มาดูกัน ใช่ มันน่าจะได้ที่แล้ว อืม เยี่ยม แต่มีบางอย่างขาดไป โอ้ย่าฮะ ขอยืมหน่อยได้ไหมฮะ
What?
ก็เอาไปสิ ขอบคุณฮะโยนกระทะทิ้งไปเลย ฉันต้องการแค่เตา ต่อมาฉันต้องการกระดาษฟอยล์ ฉันจะเอามันมาห่อโดนัทชีส จากนั้นก็ส่งมันตรงไปที่เตา ดูเหมือนว่าจะพร้อมแล้ว อืม เยี่ยม พร้อมเสิร์ฟแล้ว
Oh, man!
ที่สุด งั้นเรามีอะไรกันตรงนี้ ว้าว เจ๋งจังและหลากหลายด้วย หนูจะเริ่มจากอันนี้ มันดูน่ากินสุดๆ ว้าว แล้วยังมีไส้ข้างในด้วย นี่มันดีมากเลย แล้วเรามีอะไรตรงนี้ล่ะ หืม น่ารักจัง มาลองกัน มันก็แค่โดนัทธรรมดา อืม ไม่ดีเท่าไหร่อะแล้วอันนี้อะไรอะเอาล่ะมาดูกันว่ามันคือโดนัทชีส นี่มันเยี่ยมมากเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนูชอบหวานมากกว่า เชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ใช่ฉันรู้อยู่แล้ว
What?
ก็อันต่อไปคือแซนด์วิช ไม่มีปัญหา ไม่หรอกย่าเอาชนะฉันไม่ได้
Okay.
อ้าวฉันรู้จักมัน แต่ฉันทำแซนด์วิชหวานๆ และฉันต้องใช้นูเทลล่า เอาละต่อมา ฉันต้องการมาร์ชเมลโล่มาตกแต่งกัน เยี่ยมเลย และแน่นอนช็อกโกแลตแท่ง
Oh, really?
และเราจะเพิ่มนี่ด้วย เยลลี่สายรุ้งลงไปเลย และอย่าลืมซอสหวานๆล่ะ
Yes!
มันจะทั้งหวานและอร่อย และที่สำคัญก็คือสวยด้วย พร้อมแล้ว เอาละลูกกวาดป๊อปแป๊ะสักหน่อย แล้วก็เรียบร้อย
I've got it. Oh, come on!
ฝันร้ายชัดๆ น้ำตาลเยอะมาก ฉันจะทำแซนด์วิชปกติธรรมดา ใส่แฮม ใส่ชีส ที่เหลือก็แค่เอาไปทอด
Awesome!
เยี่ยม
Okay.
ตอนนี้ก็กลับด้านได้ และเรียบร้อย ไม่จริง นี่มันธรรมดามาก งั้นมาทอดขนมปังให้สวยก่อนละกัน Perfect
Cool!
ใบผักกาดหอม มะเขือเทศ และจากนั้นจะเป็นแซนด์วิชได้ยังไงถ้าไม่มีเนื้อ อะไรเนะ่ะ วัตถุดิบลับของฉันก็คือ หอย สยองสุดๆ เธอต้องเอาคนสวยออกจากเปลือกก่อน
Uh-oh!
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี
P U.
ฉันไม่เคยเข้าใจอาหารหรูๆเลย ยังมีหอยแบบอื่นอีกด้วย หอยแมลงภู่จะเข้ากันได้กับแซนด์วิชของฉัน เลอะเทอะสุดๆ เออสยอง มันเรียกว่าอาหารชั้นสูง มีบางอย่างขาดไป ใช่แล้วบลูชีส มันเข้ากันสุดๆกับอาหารทะเล เอาละพอกันที นี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้ว คุณย่าฮะ
Oh, man!
ก็เรียบร้อยแล้ว
I've got it!
นี่มันฝันร้ายจริงๆ งั้นทุกคนพร้อมหรือยัง ว้าว แซนด์วิชน่ากินทั้งนั้นเลย หนูจะกินอันนี้ก่อน เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย อี น่าสยดสะเอียน
Oh no!
อันนี้สิดูน่ากินกว่าเยอะเลย มันลองกัน อืม อร่อยมาก หนูชอบขนมหวาน อร่อยจัง งั้นอันสุดท้าย อืม อร่อยมาก ดีที่สุดเลย
Awesome!
คุณย่าชนะ เยี่ยมไปเลย ยินดีด้วยค่ะ เย้ งั้นอะไรต่อล่ะ ตอนนี้หนูอยากกินซีซ่าสลัด เจ๋ง ฮะ ในที่สุด
Okay.
เออ มันคืออะไรนะ มาเริ่มกันเถอะ เออ หั่นมะเขือเทศมันยากกว่าที่คิดนะ อะไรกันเนี่ย อยู่นิ่งๆสิ มะเขือเทศ ฉันจะจัดการแก นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ ระวังหน่อยสิหลานชาย มันง่ายจะตาย ดูนะ หนึ่งและสอง เท่านี้เอง หนึ่งและสอง ตอนนี้มันก็พร้อมแล้ว มาเพิ่มผักกาดกัน แน่นอนไก่ด้วย
Awesome!
เพิ่มลงไปสักหน่อย ว้าวเยี่ยมเลย นี่มันสวยงามมาก ฮะ ธรรมดา ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ผักร็อกเก็ตสดๆสักหยิบมือ และน้ำสูตรลับ
Really?
ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น แล้วก็ปั่นให้ละเอียด มาเริ่มกันเลย เยี่ยม หยุด show off สักที เธอต้องใช้หม้อเล็กๆ จากนั้นก็เทมันลงไปในหม้อ เธอกำลังทำอะไรนะ
Oh, come on!
ผมไม่รู้เหมือนกัน แปลกมาก แต่ก็ช่างเถอะ ใส่ริงอันใหญ่ และก็หลอด จากนั้นจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น บอลโลนี่ด้วยความช่วยเหลือของอาหารระดับเมเรกุล จากนั้นก็มาเพิ่มผักกาดหอม
Come on!
มะเขือเทศ และแน่นอนไก่
Come on!
ไก่ชิ้นนี้เหมาะมากเลย
I've got it.
และแน่นอนขนมปังกรอบ ของโปรดเลย จากนั้นตบท้ายด้วยชีส เรียบร้อย โอ้ย่าเกือบจะลืมไปเนี่ยต้องขูดชีสลงไปด้วย แบบนี้ นี่เกิดอะไรขึ้น หั่นผักนี่มันสนุกสุดๆอืมอีกแล้วฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันมีหมากฝรั่งเจ๋งๆอยู่ ฉันจะใช้มันแทนปากกา
Okay.
มันออกมาสวยมากเลย จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา
Awesome!
และมัชเมลโล่ ยังไม่หมดนะ ถ้าเพิ่มเยลลี่หนอนลงไปด้วย ก็ยิ่งน่ากินนี่แหละสลัด พร้อมแล้ว ไม่มีรสชาติสุดๆ หลานรักเราพร้อมแล้ว มาดูกัน หนูจะเริ่มที่จานนี้ อืมนี่มันอะไรอ่ะ อ่ะเออชวนอ้วกมาก แน่นอนว่าไม่ แล้วเรามีอะไรในจานนี้ อืม ใช่ ก็คือสลัด ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่จานนี้มีอะไรที่น่าสนใจ อืม นี่มันดีมากเลย จานนี้แหละผู้ชนะ เย้ เย้ ฉันชนะ งานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก
What?
ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่ได้เอามาผิดนะ
What?
ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีก ฮัชชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้เออ ฉันแพ้แมวฮัชชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh!
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อแมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง
No!
ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P U.
ไปซะ
What?
โอ้ไม่นะฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ่ะเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh!
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคทไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดีอมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึก เพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลาแต่เพื่อนของฉันคือ
What? Oh!
เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ เออปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
Hey!
ฉันหวังว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
เออหยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย
Uh-oh!
เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้ เอ่ออะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว
Okay.
มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ
Hey!
ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าค้อนจะช่วยได้ อืม กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะนี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง เออไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนูเออ
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh.
เออ ก่อนที่จะใส่กันไป เราต้องชิ่งแล้ว
Hey!
สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัว ferret ขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก
Hmm.
ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานน่ะ เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัว ferret มันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่
Oh.
ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว
What?
เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้า ferret นี่จะขโมยเก่งมาก
No!
อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่ เธอจะไม่ ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหม ฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสิ นี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่าน ฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัว ferret นะ เธอกำลังพูดถึงอะไร มันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอน กินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้ นี่ฉันเอง เจน ฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอ ในที่สุด ฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะ มันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอ โอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือ เงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้ว เป็นเธออีกแล้ว และก็อีกแล้วกับสัตว์พวกนั้น อะไร สัตว์อะไร ใต้ฝาไงฉันรู้นะ เธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อย เช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิ ฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย เธอจินตนาการไปเอง จินตนาการเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะหามัน ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมาก แต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะ เธอกำลังจะไปไหนน่ะ
No!
โอ้ ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขา เราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน
Wow!
ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอ แน่นอนเข้าไปสิ แอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไง ฉันอีกแล้ว แล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉัน ในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉัน ฉันคิดถึงแกมาก เอามันเข้ามาสิ โอ้มันตัวใหญ่เกินไป มันผ่านซี่กรงไม่ได้ โอ้จับมันไว้ มันกำลังวิ่งหนี ฉันชอบฮอทดอกจัง เกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมา แกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตี เอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็นไรหรอก subscribe ช่องของเราเธอจะได้ไม่พลาด challenge เจ๋งๆ แล้วเจอกันครั้งหน้านะ